สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาส นำความรู้ดีๆเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอน นอนไม่หลับรู้สึกทรมานนะครับ แล้วร่างกายก็เสื่อมโทรมไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณ ลองเข้ามาฟังนะครับสิบข้อนี้ทำให้หลับปุ๋ย คนมีปัญหาการนอนต้องดูนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมได้มาจากตำรับตำราหลายๆเล่มนะครับจากแหล่งตักความรู้ต่างๆที่รวบรวมแล้วประมวล นำมาเสนอต่อท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เราไปเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับข้อแรกก็คือว่าคุณต้องพยายามที่จะอย่ากินอาหารมื้อดึกก่อนนอนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทีเดียวนะครับที่มักจะกินอาหารช่วงก่อนนอนเพราะรู้สึกหิวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องการอาหารเข้าไปเพื่อจะมีความสุขก่อนนอนใช่ไหมครับ ผมอยากจะเล่าอยากจะบอกว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับ จริงอยู่คุณมีความสุขกับการกินแต่คุณเชื่อผมไหมครับว่ากว่าอาหารที่คุณจะกินเข้าไปมันย่อยได้หมดเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เวลา แล้วร่างกายของคุณนะครับ มันต้องการพักผ่อน แต่ในขณะที่คุณเข้านอนแล้วปรากฏว่าร่างกายของคุณยังคงย่อยอาหารอยู่อย่างนี้นะครับมันจึงทำให้ร่างกายของคุณนั้น มันมีปัญหาครับในการนอน เพราะฉะนั้นคนที่กินอาหารมื้อดึกนะครับคุณต้องจัดสรรเวลาในการกินใหม่นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับควรกินในมื้อเย็นไม่ควรกินถึงก่อนนอนนะครับ แล้ว ร่างกายจะได้ย่อยอาหารหมดก่อนที่คุณจะเข้านอนนะครับ ตรงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณจัดสรรเวลากินดีๆนะครับคุณก็มีความสุขได้อยู่นะครับ สำหรับข้อที่สองนะครับข้อนี้หลายคนเลยนะครับที่ไม่ทราบจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่ง่ายมากก็คือว่า คุณควรจะมีการอาบน้ำอุ่นนะครับ หรืออาจจะมีการแช่น้ำที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป ถามว่าทำไมล่ะครับ เหตุผลก็เพราะว่าการที่เราอาบน้ำอุ่นหรือแช่ในน้ำอุณหภูมิเหมาะสมเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันผ่อนคลายครับแล้วระบบประสาทต่างๆของเรามันจะทำงานได้ดีขึ้นเวลาเราเข้านอนนะครับอุณหภูมิในร่างกายมันก็เหมาะสม มันจึงทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับ สำหรับข้อที่สามก็คือว่าการออกกำลังกาย ก่อนนอนไม่ควรจะออกกำลังกายนะครับ หลายหลายคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วเข้านอน หรือไปทำอะไรที่มีภาวะให้ร่างกายเราตื่นเต้นขึ้นมานะครับหรือทำงานหนักก่อนนอน ไม่ควรนะครับ ถ้าจะออกกำลังกาย เวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คืออยู่ในช่วงตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ในช่วงนี้ถ้าคุณออกกำลังกายนะครับร่างกายของคุณเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับระบบกล้ามเนื้อเองก็ตื่นตัวดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณไปออกกำลังกายก่อนนอนเนี่ยมันยังทำให้ กล้ามเนื้อของคุณนะครับมันยังทำงานหนักอยู่เพราะฉะนั้นออกกำลังกายในช่วงตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่ม ตรงนั้นจะเกิดประโยชน์กับคุณมากกว่านะครับ สำหรับ ข้อที่สี่นะครับก็คือท่านอน หลายคนนะครับไม่เคยรู้มาก่อนว่าท่านอนเนี่ยมีความสำคัญ กับการนอนมากนะครับหลายคนเนี่ย อาจจะคิดเอาเองว่านอนท่าไหนมันก็หลับเหมือนกันนะครับมันก็มีผลเหมือนกันความจริงแล้วไม่เหมือนนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ เช่นคนที่นอนหงายนะครับถ้าเป็นคนที่กรนก็จะกรนหนักเลยนะครับแล้วพอตื่นมาบางคนเนี่ยปวดหลังใช่ไหมครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะนอนคว่ำ พอนอนคว่ำนะครับคุณอาจจะไม่กรนแต่ในขณะเดียวกันตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า จะมีอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังและกลางลำตัว ใช่ไหมครับ สำหรับคนที่นอนตะแคงนะครับถ้าตะแคงเนี่ยต้องตะแคงให้ถูกด้วยนะครับ เพราะถ้าคุณตะแคงผิดด้านเนี่ยมันจะเกิดปัญหา กับระบบต่างๆในร่างกายของคุณได้นะครับ การนอนตะแคงที่เหมาะสมและถูกต้องนั้นควรเป็นตะแคงซ้ายนะครับถามว่าทำไมต้องตะแคงซ้าย การนอนตะแคงซ้ายเนี่ยนะครับมันช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ แล้วระบบประสาทระบบอื่นๆเองก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่ถ้าคุณเกิดไปนอนตะแคงขวานะครับมันจะทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณเนี่ย ทำงานผิดเวลา แล้ว ระบบต่างๆของคุณมันก็มีปัญหานะครับกระเพาะอาหารเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมย่อยอาหารได้ช้า แล้วระบบต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้านอนสำคัญนะครับ ถ้าใจดีต้องนอนตะแคงซ้ายครับ สำหรับข้อที่หกนะครับข้อนี้หลายคนมองข้ามมองผ่านไป ข้อที่หกก็คือการใส่ชุดนอนครับ การใส่ชุดนอนนั้นชุดที่เหมาะสมก็คือชุดที่ไม่รัดแน่น แล้วไม่ควบคุม อุณหภูมิมากเกินไปนะครับแปลว่าอะไร แปลว่าชุดที่คุณสวมใส่ ก่อนนอนเนี่ยนะครับหรือชุดนอนของคุณเนี่ยควรจะเป็นชุดที่หลวมๆสบายๆระบายอากาศได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าคับแน่นเกินไปมันก็จะทำให้ คุณเนี่ยไม่สบายตัวเวลาหลับนะครับและอุณหภูมิมันก็ไม่สามารถที่จะ คลายออกได้นะครับ มันจะเก็บอุณหภูมิเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เวลานอนมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น หาชุดนอนดีๆครับหาชุดนอนที่ใส่แล้วสบายในการนอนนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าการใส่ชุดนอนเนี่ยไม่ควรจะใส่ บรานอนนะครับหรือชุดชั้นในนอนเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับอันนี้คุณก็ลองไปดูเองแล้วกันนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือว่าการนอนเนี่ยนะครับหลายคนบอกว่าตัวเองหลับทั้งคืนเลย แต่ทำไมตื่นมาแล้วงัวเงียไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลย นะครับ ตามหนังสือนะครับที่ผมไปอ่านไปศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยพบว่าการนอนจริงๆแล้วถ้าใจดีถ้าใจเหมาะสมนะครับแล้วนอนหลับแล้วมีความสุขเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวของคนเราเนี่ยก็คือ การที่คุณจะต้องหลับสนิท แล้ว ในเวลาที่มันเหมาะสมด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณแอบงีบหรือว่าหลับงีบในเวลากลางวันบ้าง วันหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วหลับให้สนิทนะครับช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ร่างกายของคุณพักผ่อนได้เต็มที่นะครับในสามสิบนาทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณนอนประมาณสามสิบนาทีหลับสนิทเนี่ยนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งมันก็จะช่วยร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น สุขภาพกายสุขภาพจิตของคุณดีขึ้นนะครับ มันจะสามารถป้องกันทั้งโรคหัวใจและโรคเบาหวานได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่มีปัญหาว่า คุณนอนหลับเป็นเวลานานแล้วยังงัวเงีย หลับแล้วยังมีอาการที่ไม่สบายตัวอยู่ ทดลองดูนะครับ หาเวลางีบสักหน่อยหนึ่งช่วงกลางวันสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีงีบนั้นก็คือหลับให้สนิทนะครับฝึกได้ครับไม่ยาก สำหรับข้อที่แปดก็คือ อย่าทำงานจนถึงเวลานอนนะครับ บางคนเนี่ยทำงานจนถึงเวลานอนหรือว่าหลับคาโต๊ะไปเลยก็มีใช่ไหมครับ การทำงานจนถึงเวลานอนเนี่ยมันยังมีความเครียดสะสมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้คุณหลับได้ยากครับ การนอนที่ดีนั้นนะครับ จะต้องเกิดขึ้นหลังจากเวลาที่คุณเลิกทำงานไปแล้วประมาณสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ มันจะช่วยให้ตัวคุณเนี่ย หายเครียดแล้วผ่อนคลายแล้วการหลับของคุณจะได้หลับได้แบบเต็มที่หลับได้แบบสบายนะครับ ข้อที่เก้าก็คือ ก่อนนอนเนี่ยคุณไม่ควรเล่นโทรศัพท์นะครับ ถามว่าทำไมบางคนบอกว่าเล่นโทรศัพท์แล้ว เราก็หลับคาโทรศัพท์ไปเลยไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรแต่ความเป็นจริงแล้วคุณเชื่อผมไหมครับว่าถ้าคุณเล่นโทรศัพท์อยู่ก่อนนอนเนี่ยนะครับ แสงสีฟ้าจากโทรศัพท์ครับ มันจะส่งผลกระทบต่อดวงตาของคุณทำให้ตาแข็งนอนไม่หลับ หรือ แม้แต่คุณหลับตาไปแล้วนอนหลับไปแล้วนะครับแต่ว่าระบบประสาทของคุณ สมองสมองของคุณเนี่ยยังประมวลผลข้อมูลที่มองผ่านดวงตาไปที่รับรู้จากโทรศัพท์ยังคงประมวลผลอยู่นะครับ จึงทำให้คุณหลับได้ไม่สนิทนะครับ ข้อที่สิบก็คือคุณต้องสร้างบรรยากาศดีๆในห้องนอนครับแล้วต้องไม่มีสิ่งรบกวนเวลานอนด้วยนะครับ สร้างบรรยากาศดีๆในเวลานอนหรือไม่มีสิ่งรบกวนเวลานอนคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมการจัดห้องนอนจึงมีความจำเป็นมากไม่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยนะครับหรือตามหลักวิศวะหลักสถาปัตย์เองเนี่ยนะครับห้องนอน แม้แต่ผ้าปูที่นอนสีสันห้องนอนก็มีส่วนสำคัญ สำหรับการนอนทั้งหมดนะครับ ถ้าต้องการให้ชีวิตของคุณมีความสุขนะครับหลับได้เต็มที่ตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่มีปัญหานะครับไม่งัวเงียจนเกินไป ลองทำดูนะครับสิบข้อนี้มีความสำคัญกับคนเรามาก ผมเชื่อว่าสิบข้อที่ผมนำมาเสนอวันนี้มันจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้ว ถ้าคุณเห็นว่ามันมีความสำคัญ ต่อตัวคุณเองหรือกัลยาณมิตรของคุณอย่าลืมนะครับแชร์คลิปนี้ไปให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ ด้านล่างนะครับแล้วผมจะเข้ามาอ่านและเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนอนหลับสนิททุกท่านนะครับสวัสดีครับ